อยู่ตรงไหนโอเค
โอ้โห
นิ่งไปแล้วคนชิง
นี่กูถือโล่จริงหรือเปล่าเนี่ย
นิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวโชคดีน้อง ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูจะถือโล่ทำไมถ้ากูโดนยิงทะลุง่ายขนาดนี้ ถามจริง โอ้ ยี่นี่แดง อ๋อ
โอ้
โอ้โห
โห
หลอกกันเองซะแล้ว
ที่เลย
ไอ้เหี้ยรอตูดกูแล้ว
โอ้โห
กูจะยิงเยเกอร์ไม่คิดว่าดูอยู่ตรงนั้นโอ้โห
และ เยเกอร์อย่างเติงอ่ะ เฮ้ยนี่มันปืน meta ป่ะเนี่ยพี่
ล้ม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 
อุ้ย
มันลุกได้นะมันลุกได้นะไม่ตามอ่ะ เออ
จัดโอ้โห
อ้าวดาว
ล่วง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  ดาว
เฮ้ยเอ็ดเหรอ เอ็ดนะ
อ้าวอ้าว
เอ็ดไหมไม่รู้อะแต่กูยิงหัวไอ้ดูดไปแล้วเมื่อกี้จะยิงเยเกอร์เลย
กูโดนต่อยตูดไอ้เหี้ย
ลอกกันเองซะละ
แล้วอย่างแม่น
โอเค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  I clear Mira I clear Mira Behind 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 the middle. สวย
โอ้โห
อุ้ยเอาคนเดียวเลยนะ
มันกำลังไปเซ็ตหยอกผมเลยอีเจนั่นน่ะ
ไปเพื่อนตายหามาเลย สวยมีตัวมีตัวเบมีตัวมันเจอวิวพี่มันไม่กล้ามันไม่กล้าเจอวิวพี่มันไม่กล้า เจเกอร์เจเกอร์ come on
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันรู้ไหมนะว่ามีคนอยู่ตรงนั้นอะ
สวยเจเกอร์สวยเจเกอร์ทำสวยอยู่
สวยแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยพี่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 โอ้ยพี่ สวยกาด
เจ็ด
โซเฟียอยู่บาร์โซเฟียอยู่บาร์โซเฟียอยู่บาร์
เอ้ย
เออเอาควาเรียม
พี่อีล่ากำลังจะกรีดอีล่ากรีด
พี่กลับขึ้นไปช่วย
มาแล้วมาแล้วเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราจัดเพื่อนเราจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีคนเคาะมีคนเคาะ ไม่แรง
อุ้ยอุ้ย
ยังอยู่ปะ
อย่างวะน่ะ
ยังอยู่พี่ ล่าสุดอยู่นี่
เอาแล้วมึงซุ่ม
อุ้ยกิฟโอ้โห
ยังไง
อ๋ออยู่ข้างนอก
ขาดพอดีเลย
อยู่ข้างนอกอยู่นอกใส่นอกใส่
ครับผมมาครับมาครับมาครับ
โอ้ได้โอ้ได้
พี่ลองนะมันตึงมากไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตึงมากนะมันไต่กำแพงได้พี่
โอ้ยพี่เสียงนี้เสียงนี้ มามาไม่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 มามาชูมาชูมาชู สวยเกมกำลังจะจบแล้วเกมโอ้โหแล้วขาดคนดีๆ
อุ้ย
เอ้า งง
แล้วพี่ได้อะไรอ่ะ
พี่ยิงเปิดเหรอ
พี่ยิงสูง พี่ยิงสูง
เดี๋ยวกูทักทายแบบคนไทยหน่อย หลังเคาน์เตอร์
นี่นี่นี่วะเนี่ย
เดินเดินกับมันติ
ตาย
สวยครับ
สวย
ห้องน้ำห้องน้ำ
สวยอยู่นี่
เฮ้ยไม่ตาย
ตรงนี้ดาวสวย
ห้องน้ำตาย
ในไซส์มีตัวหนึ่งเว้ย
นี่นี่หมอ
ตาย
โอ้โหจะวิ่งผ่านกันอย่างเดียวเลย <laughs>
แม่งข้ามไม่ได้เลยวะ
จะวิ่งเข้าลายกระสุนปืนอย่างเดียวเลยอ่ะ อยู่สุดอยู่สุดสองตัวสองตัว
นี่หน้ากูหมดเลยหน้ากูหมดเลยหน้ากูหมดเลย
มาพี่สองตัวมาพี่สองตัวครับมาพี่สองตัว
กูแพนได้นะ
โลมีโลตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งแพ้เลย
เอ้ยกูไม่ถือบอมกูไม่ถือบอมมาแทนมาแทนมาแทนมามา
แพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
ไปแล้ว
บอกไว้นะ
เบ็ดเบ็ดสวย
โดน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 
สวยสวยโดน
มาชิดยังมาชิดยัง
ยัง
ไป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 
นิ่งไว้นิ่งไว้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเช็คอยู่เพื่อนเช็คอยู่เพื่อนเช็คอยู่ เบ็ดเออพี่มุดพี่มุด
นี่
หลังบอมมาร์คสี่มาร์คสี่
ตาย
สวยครับตัวเดียวตัวเดียว
สวย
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 ปืนผมแม่งยิงใครแม่งจะตายเลย เหี้ยเนี่ยใส่ไปสองแม็กมั้ง แพ้ละแพ้ละแพ้ละ รอพี่ออกพี่รอพี่ออก มีโลโรซ่า
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมว่าเล่นได้
พี่มาแล้วพี่ สวย
พี่เข้าเล่นกับไอ้พวกนั้นได้นะไอ้เห็นไม้บนหัวห้องบล็อกแม่งไม่ได้ ไอ้อะไรวะไอ้คนสุดท้ายเราที่ตัวละคร ไม่ใช่นี่โลแต่ไอ้ที่นี่ก็โดนผมยิงไว้แม่งก็ไม่ตาย
ตาย
ไอ้ห้องบนหัวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคนละห้องกันนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย ท้ายมีไอ้พี่ระวังนะ
ตาย
มีอีกนะระวังนะขวาเออขวา
ตาย
อยู่ในไทยแล้วป่ะอยู่ในไทยแล้วป่ะ
สวย
เว้ยผมเอง
แพ้เลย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  แพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย ไปพี่เอ้ยเสียงเหมือนอยู่ขวาพี่เลยพี่บอส
อันนี้
ไปแล้วไปแล้วพี่
เสียงมันอยู่ขวาพี่บอสเลยเอออยู่ในห้องนั้นอะ โอ้ my god
โอ้แล้วแพนตรงหน้าโอ้ my god
ใช่เขามัน
มันไม่คิดหรอกพี่ว่ามันจะแพนตรงนั้นนะ
เขานั่งแพนแล้วแบบเสียงแม่งเดินต้องแจ๊กอยู่ขวา
มันคือการหลอกพี่
รัด ตาย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย สวยสวยใครยิงเพื่อนโอ้ยยิงเพื่อนเราไม่ตายเลยวะ
ตาย
เอ้ยผมได้ยินเสียงโลเลยป่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูโดนมันยิง เป็ด อยู่ในห้อง ออฟฟิศนี่โดนฟอนอยู่ โลจัดโลจัด
ไม่อยู่ละ
ไปแล้วพี่มันไป
โนแมด
แมสว่ะ
ข้างล่าง
เฮ้ยโอ้โหยิงขึ้นมาเลยวะ ไอ้เหี้ย โคตรเฮี้ยนนะพี่
เอ้ย timing จัด
กูขอมึงทีไงจัดไม่ไหวแล้ว กูรอมานานแล้วโล่เนี่ย
เฮ้ยตัวซ้ายนี่
กูเดินตามหา ผมยังอยู่ชั้นสอง
อย่าเพิ่งวัดนะมาแล้วมาแล้วคิดแล้วคิดห้องแล้ว
โอเคพี่กำลังไปเสริม
มึงหากล้องไม่เจอหรอก แจ็คเกิลกำลังจะ แจ็คเกิลไปฝั่งพี่มาสองเจอแจ็คเกิลแน่
โอเค
วิ่งแล้ว สวย โอเค แตก
เจ็บนะ
เอ็ดกำลังเข้า ยิงได้นะยิงถอยไปเลยโอเค เอ็ดเข้าแน่ครับ สวยสุดท้ายเอ็ดอยู่มาร์คสองนะ มาแล้วเข้าแล้ว โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้า
ไว้กูเหลือเชื่อเลยไอ้เหี้ย
在那趴着呢，
เห็นไหม
下包了，
กำลังแพ้
โอ้โหกูยืนตรงนั้นได้ที่ไหนแล้ววะนะไอ้
出手了，
พี่แพนอยู่ข้าง
又下了，
สวย มันยิงปืนสวย
从门这儿过去。
แค่เหี้ยคนจีน
โอ้ยเหี้ย
สวยครับ ปิดไมค์ก่อน
กูโยกหลอกเว้ย
แล้วยิงเพื่อนตั้งบวก50ถ้าเธอยิงครบทุกคนอะเฮ้ย
เออ
10
บอก 50อ่ะ
เอ้ย 200 อ่ะ
เอาดาวตายเลยตายเลย
โคตรเยอะ
เออเออ
บอลรันได้ปะ
ก็เพื่อนมาได้คนนึง
บอลได้เลย
แต่เดี๋ยวเขาจะยิงเพื่อน
โอเค
เมสวย
เมนวะเมนเมน
ตัวท้าย
เมนวะเมน
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
กูอยากฆ่าคน
ใช้คนเดียวคุ้ม
สวย
ใช้คนเดียวคุ้มไหมวะ
นัดสุดท้ายยิงว่าวนะครับ
รู้ไงว่าจะชนะ
โอ้โห
เน้นเน้น
มัน
มันแบบ
เน้นเน้น
มันกำลังหากูอยู่เลย
เสียงอะไรวะ แบบเอ๊ะ
เออ
ใครทำอะไรวะ
ทีนี้บอกไอ้เหี้ยเฮ้ยใครคอบริเคทไว้สัตว์เพื่อนกูตายหมดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยใครคอ โอ้ยเหี้ยใครยิงวะ
มีไอ้บอสได้แหละทำได้อยู่คนเดียว พี่เอง
เฮ้ยมันเข้าฝั่งผมพี่ ปีหนึ่งเยอะมาก มีเสียงโอซาแล้ว โอ้ยแม่งเอากูแน่แม่งเอากูแน่
ตอนนี้ทูบรูมันเห็นป่ะพี่
มันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันได
โอเคโอเคโอเค เอ้ยพี่ระวังนะ
ตายหนึ่ง
ยิงจอดดูก่อนพี่บอสเยอะเยอะเยอะตรงนั้นเยอะ
ไม่เลือดกูไม่ลด
มันอยู่ล่างอยู่ล่าง
คอมมี่
อ่ะแต่ว่าน่ะ
แล้วนะ
หอยเบส
อยู่บันได
มันเข้าท่อแล้วอยู่ในห้องน้ำเลย
จะไปกินตัวอะไร
เบดอยู่เฉยๆน้องเบดไปแล้ว
ได้เลยพี่ พี่
ลองฟิล
ระวังแอดระวังแอดระวังแอดแอดอยู่ในห้องน้
เฮ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยแอด
บอลจอ
อ๋อบอกว่ายิงตัวเองแล้วอะยิงยิงเลย
โดนแอด เฉย
เฮ้ยกระสุนหมด
ดูครับ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โหเกือบตายเอ้า
ฟิวตาย
ยิงกู
ไอแอดบอกแอดห้องน้ำ
ครับ
ำใช่บอกแล้วแอดในห้องน้ำ
ไปแล้ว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 ปิงหนึ่งปิงหนึ่ง
เฉ
แพ้แล้ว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 
ย
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะกินนะไม่งั้นผมยิงไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วใครวะ อุ้ยสวยพี่
อู้สวยจัด
โอ้ยโอ้ยสวย
สวยพี่สวย
อุ้ยหกนี้
พี่เดินระวังขับขันนะพี่เดินระวังขับขันนะ
แล้วต้องเหยียบขันหรือจะขับให้นะ มันง่ายไปไหมพี่
เหลือคนเดียวเหรอ
ไม่จ้ะ พี่บอกว่าพี่เห็นไหมนะถ้าเกิดว่าเรามีโล่พี่มันเข้ามาแผ่นไม่ได้นะ
แล้วกิมหน้าเองนะสวย
ต่อเลยอะ
พี่กิมเดินเข้าไปหล่อๆพี่เดินเข้าไปหล่อๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอแป๊บนึง
กิมขับขัน
ดูกล้องให้หน่อยดูกล้องให้หน่อย
สวยจัด
โอ้ยเหี้ยโคตรเดือด
โลอยู่อ่ะ
โคตรเดือดโคตรเดือดพี่มาโดดเข้ามาแล้วพี่โดดเข้าไปในรูพี่ใน
เฮ้ยนี่
สวยกิมสวยจัดกิม
ในห้อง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 
โอเค
โลโลแคปเทนโลนัดเดียวนัดเดียว
โลจัดโล จัดโลจัด
โอ้โหใส่แม็ก
หนึ่งหนึ่ง
เรา พี่ถอดแม็กปลาออกไปก่อนได้ปะ
หนึ่งเดียวไม่รู้
ถอดแม็กปลาล่อได้ปะ
นั่นกดดันตอนเนี้ย ปิดตาดูคุณอยู่ เฮ้ยจะดูเพื่อน เร็ว
มาดิ
เจอแล้ว
สวย
โหดเกิน
สวย
เย้
นิดเดียวเอง
ย
เฮีย
โลสัตว์เลย
ใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวสัส
หาตำแหน่งอยู่หาตำแหน่ง